สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องมินตรานะครับผมอยากจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นล่าสุด เรื่องของชุดโกโกวา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเด็กๆทุกคนจะร้องไห้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้แต่เด็กคนนี้ครับเมื่อได้รับชุดโกโกวาเขาร้องไห้ คือร้องห่มร้องไห้คือไม่อยากใส่เราก็เลยจะมาถามประเด็นนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเป็นเพราะสีเสื้อผ้าหรือเป็นเพราะผมเป็นคนให้คุณมินตราสวัสดีครับ โอ้โห มึงเหมือนลูก สุลต่านนี่กูสัมภาษณ์แบบกูจ้างลูกสุลต่านมาสัมภาษณ์น่ะคุณมินตราสวัสดีครับ <laughs> น่าถีบมาก
เด็กเหรอ
<laughs> มึงอะไร คุณมินตราครับ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลตอนนี้คือมันเป็นไวรัลอันร้อนแรงมากเกี่ยวกับชุดโกโกวาเพราะอะไรถึงไม่ใส่ครับ ทำไมถึงไม่ใส่ครับ คุณชอบไหมปกติชอบชุดแบบนี้ไหมครับ ไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบ ทำไมถึงไม่ชอบล่ะครับในเมื่อชุดนี้มันเป็นชุดที่แบบโด่งดังใน TikTok คุณเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ เคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือมือซีนี่ดาคุณรู้จักเพลงนี้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงไม่ชอบชุด ผมเชื่อว่าคุณแค่สับสน ผมเชื่ออย่างนั้น ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งคุณจะใส่ไหมครับ โอเค งั้นผมจะขอมอบเสื้อนี้ให้คุณใส่ถ่ายรายการให้ผมได้ไหมครับ โอเคไหมครับไฟครับ อ่ะคุณลงมาเลยมาใส่เสื้อผ้า ชุดโกโกวานะ เฮ้ยเฮ้ยผมบอกแล้วทุกคนแค่สับสนน้องชอบอยู่แล้วชอบอยู่ใช่ไหมครับ ใส่ใช่ไหมครับ นะ นี่หลานผมไฟหน่อยไฟหน่อย คุณแค่สับสนใช่ไหมครับตอนนั้น อ่ะสวมเลยนะครับ Come on come on คุณมินตาครับ มาใส่เสื้อครับ คุณมินตาครับ ใส่หรือไม่ใส่ครับ เอ้า เมื่อกี้สัมภาษณ์บอกคุณจะใส่คุณมินตา คุณมินตา
คุณพิตาค่ะใต้โต๊ะแล้วค่ะ
คุณมินตา
คุณครับเชิญต้องขึ้นไปบนโต๊ะค่ะ
คุณมินตา มาใส่เสื้อแล้วมาสัมภาษณ์ต่อครับคุณมินตา
เอาไหมครับ
ใส่หรือไม่ใส่ครับ ใส่หรือไม่ใส่ โอ้แล้วคุณสัมภาษณ์ออกหน้ากล้องว่าคุณจะใส่แล้วผมก็เสียหายนะสปอนเซอร์รายการเขาจะเอายังไงคุณมินตา ใส่หรือไม่ใส่ คุณมินตา มาใส่เสื้อโกโกวา คุณมินตา
ไม่หลานล้อ
โอเคครับเรารู้แล้วครับว่าเขาไม่ชอบงั้นเราจะไม่บังคับเขาครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ เจ๊ไข่ไข่เย้ มาสัมภาษณ์ต่อครับคุณมินตา มาต่อ ผมดีใจมากผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ที่ชุดแล้วล่ะเป็นที่กูแล้วล่ะ คุณมินตาครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากใส่ชุดโกโกวาคือไม่ซีนี่นาสวยไหมครับ ดีใจไหมครับ รักชุดนี้ไหมฮะ ยอมใส่จนได้นะครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนี้จากการกรีดร้องโหยหวนไม่อยากใส่ชุดโกโกวาวันนี้เขายอมใส่เพราะเป็นกระเทยใส่ให้ครับ คุณมิตาครับฝากรายการของผมหน่อยฮะ สวัสดี บ๊ายบายครับ โชว์ความสามารถอย่าใช้ผมหน้าม้า อย่าใช้ผมหน้าม้า ก็เอ้ยกอ ขอไข่ใน ขอขวดของ ขอควายเข้า สิรอทูล จนกว่าผัวเธอสิ นี่ไฟครับ อ่ะโบกมือไม่บายรายการครับมิตาใส่แล้ว เรียกเบิ้ลหน่อย เรียกเบิ้ลหน่อย เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ล